My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous.
Emotional damage.
Shockwave Racing Shockwave Racing เป็นเกม obby แข่งวิ่ง parkour ที่สร้างขึ้นมาแบบสุ่มในแต่ละครั้งพร้อมการเคลื่อนไหวตามหลักฟิสิกส์ อืม น่าสนใจ ก็ขอกราบสวัสดีชาวจรันชาว อาร์ โอ วี ชาว Roblox หรือชาว Valorant หรือชาวอะไรก็ได้ที่เล่น Roblox ว่านี่คือช่อง NEWTON Let's Go และนี่เราอยู่กับ map Shockwave Racing ปรบมือ ไป แต่เสียงมันเงียบหน่อยนะ ซึ่งวันนี้ ผมก็ไม่ได้มาคนเดียว พูดหน่อยครับ
สวัสดีจ้า มิวลี่เองนะ
มิวลี่เองนะครับ มิวลี่ก็เป็นเพื่อนออก้าเนาะ
มิวลี่
แล้วก็เป็นเพื่อนผมด้วย โอเค ก็เราจะไม่พูดพร่ำอะไรเยอะนะ เพราะว่า Shockwave Racing เนี่ย เราจะมัวแต่พูดไม่ได้ เพราะว่า map มันยากจริงนะ แต่ผมก็เล่น
อุ๊ยเราจะรอดเราจะเราจะชนะแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ชนะแล้วเนี่ย
โอ้ วันนี้มิวลี่ถึงจะมาแค่เสียง แต่ก็ไม่รู้อะ ผมตายครับทุกคน ผมตาย โอ้ my god ตายได้อย่างง่ายดาย ตายเพราะโดนไอเลเซอร์อะ เลเซอร์
เออใช่ไอเลเซอร์ยากจริง
เลเซอร์อะ มันเป็น มันเป็นสิ่งที่ควรระวังใน map นี้เลยเว้ย หรือบางคนก็แบบเซียนๆหน่อยก็กระโดดข้ามไอเลเซอร์ไปเลย
เออ แต่ข้างบนเลเซอร์ก็มีนะ
ใช่ใช่ แต่ว่าผมก็กระโดดข้ามนะ ผมชอบกระโดดข้าม เพราะว่าถ้าเกิดรอเลเซอร์มันไปมันก็จะรอนานเว้ย
ใช่
เอ้ย ผมตายเพราะเลเซอร์อีกแล้วอะ จุดเดิมเลย
มันโดดหลบหนีหันขวาไปก็กลับเข้า
โอ้โห
หรือไม่ก็ถ้ามันมีไอสีฟ้าๆก็กระโดดขึ้นไปเพราะง่ายดี
ห้าสี่สามสองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งและ อ่ะ ให้แพ้ว่ะ เอาชนะแบบรัวๆนะเพราะนั้น
ตอนนี้เราชนะแล้วสองรอบ
ใครที่เล่น ใครที่เล่น
โอเคเราชนะอีกแล้ว
Shockwave Racing แนะนำชนะแบบรัวๆ มันสนุกดี
เออเราชนะไปแล้วสองรอบ
โอเคไป คุณมิวลี่ครับคุณเคยชนะใน
เหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว
map Shockwave Racing ไหมครับ
เคยชนะหลายรอบแล้ว
ผมเคยชนะไปสองรอบแล้ว ตลอดการเล่น Shockwave Racing จนถึงปัจจุบัน
เดี๋ยวเช็คแป๊บเรามีสามสิบสามวิน
ตอนนี้ผมจะมาเอาครั้งที่สามให้ได้ นี่
สู้
ชัยชนะก็คือแสงสีเขียวตรงนั้นนะ
ๆใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โฟกัสก่อน คนบอกคนดูไม่เห็นเนี่ย ตรงนั้น แสงเขียวๆตรงนั้น เฮ้ย โอ้โห ตายว่ะ
โหเราว่าถ้าแบบนี้ไม่น่าเข้าทันแล้ว
มันแบบ มันแบบเร็วมากอะ ผ่านไปเร็วมากนะ
ใช่
คนที่เล่นก็คือต้องรีบวิ่งเลย
<laughs> ล่วงล่วงล่วงแต่ยังรอด
ลวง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 เลยไอ้ผมล่วงอีกแล้วว่ะ
ไปไปไม่น่าทัน
ผมรีบอะ
มันอยู่ข้างหน้าแล้วมันอยู่ข้างหน้าแล้วอะไปไปไม่ทันอะมันอยู่ข้างหน้าแล้วเฮ้ยทันปะเหรอโอ้โฮโอ้โฮแบบถ้ามันมีเวลาอีกสองวิเราเข้าได้แล้วอะ
โอ้โห
เออแล้วก็ชนะแล้วรอบหนึ่งเฮ้ยชนะแล้วสองรอบ
วันนี้ วันนี้รู้สึกมันเปลี่ยนบรรยากาศว่ะมันเงียบเงียบแปลกๆมันมันไม่เหมือนไม่เหมือนตอนแบบอัดกับออก้าหรือแบบโรเบิร์ตแบบที่มันแบบจะเสียงดังหน่อย
อือฮึ เราแบบ
โอ้โหตกว่ะ
เราเงียบๆเวลาเล่นเพราะเราโฟกัส
โฟกัสเดี๋ยวโฟกัสทุกคน
ใช่
แล้วผมอยากรู้ผมจะเงียบเงียบได้นานขนาดไหน
ไม่รู้จ้าอุ๊ยตาย
โอ้โห
อ้าว
ผมจะลองเงียบๆนะ
ได้ได้ปึ๊บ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 โอเค
ไอจุดเนี้ยผมตายเพราะเลเซอร์บ่อยมากทุกคน
ปึ๊บ ตอนนี้เราไม่รู้เหมือนเรา
ขออนุญาตไปแบบนี้เลยแล้วกัน
ระหว่างที่วิ่งมาเรายังไม่เจอ NEWTON เลยสักรอบ
โอ้โห ไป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 เอ้ยอย่าตกอย่าตกขอร้องอย่าอุ้ยยังเร็ว
เราตกจะชนะละแต่ไม่รู้จะตายไหมนะ
เหลืออีกแค่หนึ่งนาทีผมจะตายจุดเดิมตรงนี้ไม่ได้นะ
อ๋อ อุ๊ยอยู่คนละเซิร์ฟเลยเนี่ยอยู่เดียวเซิร์ฟเดียวกันหรือเปล่า
เซิร์ฟเดียวกันแล้ว
อุ๊ยคนละเซิร์ฟ คนละเซิร์ฟ
เหรอ
ยอมใจเออ
อยู่คนละเซิร์ฟเหรอ
ใช่ใช่อยู่คนละเซิร์ฟเราเล่นอยู่กับคนหนึ่งคน
นี่ไงมิลลี่เข้ามาแล้วอันนี้อันนี้ต้องเบอร์ชื่อ Roblox ไหมคะเนี่ยเมื่อกี้เห็นชื่อ Roblox ของคุณ
เป็นไรยังไงใน TikTok เราเราก็บอกชื่ออยู่แล้ว
โอเคช่างมันไปโอ้โหตายอีกแล้วสนใจแจกวาร์ปให้คนดูหน่อยไหมเผื่อตัวเองจะได้ดังขึ้น
<laughs> ไม่เป็นไร
<laughs> โฟกัสดิโฟกัสเกมเราต้องโฟกัสเกมนะทุกคน
ใช่โฟกัสอยู่ตอนนี้
ยี่สิบห้าวิยี่สิบห้าวิแล้ว
เพิ่งเข้ามาแต่ใกล้ชนะแล้วแต่ว่าไปไม่น่าทัน
ไอ map เนี้ยมันไม่รู้ใครคิดเหมือนผมเปล่าไอ map เนี้ยไอที่มันเป็นแบบเนี้ยที่มันมีทะเลทรายแบบสีขาวแบบเนี้ยมันยาก
เฮ้ย แต่ว่าเราเข้าทัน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 
หรอ หรอ
เออเข้ามาตอนเหลือห้าสิบวิแต่เข้าทันสุดยอด
โอ้สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
เสียงแบบเสียงอาจจะแหบเลยนะเพราะว่าไม่สบาย
เอาบุมเอาบุมแมลงดีกว่า
อู้ถ้าบูมแมลงมันยากนะมันต้องไปกลับ
ใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่เวลาที่ผมจะชนะผมจะชนะในบูมแมลงเว้ย
โอเชียน มันสั้นเหรอหรืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันเหมือนแบบมันเล่นง่ายกว่าปกติอะ
อ๋อมันไม่ค่อยมีเลเซอร์
คุณมิลลี่คุณยืนอยู่นิ่งๆหน่อยได้ปะคนดูจะได้เห็นอ้าวไปแล้วคุณไปแล้ว
รออยู่ตรงนี้ <chuckles>
อันนี้นี่ครับคุณมิวรี่ของเรา
ใช่
เป็นผู้หญิงแต่เสียงเหมือนผู้ชาย
ไม่เสียงมันไม่สบายไง
อ๋อ เป็นเสียงไม่สบาย มิวมิวรี่เวลาเสียงไม่สบายจะเสียงเหมือนผู้ชายมากทุกคน
จริง ตอนเมื่อวานไปเล่นจุดพักใจมาแล้วคน
เฮ้ยผมจะชนะผมจะชนะแล้ว
แล้วก็เมื่อวานอะเราไปเล่นจุดพักใจมาแล้วมีคนเรียกเราว่าพี่ชาย
นี่ไงผมชนะ ผมชนะ แล้วผมก็ต้องกลับไป
มันต้องมันต้องกลับไปที่จะเอาชนะถ้าตายนี่จบ
เออ
กระโดดขึ้นแม่ง
มันยากมากเว้ย มันแบบรู้สึกเหมือนแบบ reverse อะ
ใช่ก็ก็ก็มันก็ใช่แบบนั้นแหละ
อุ้ยตายว่ะ
อุ้ยโหนี่ต้องมาใหม่เลยนะเนี่ยเราเราเรากำลัง
หืม
วิ่งกลับไปอยู่ตอนเนี้ย
ฮัส
อ้าว
สี่
อ้าวเฮ้ย
มันเร็วมากเลย
โหมีคนบูมเมอแรงกลับไปไวมากเลยอะ
มันเร็วมากอะบูมแมลงอะ
โหโคตรไว เราว่า winning เราว่าเอา
เอาชนะแบบรัวๆนะ
winning อันนี้ดีกว่าเออ
ชนะแบบรัวๆ ผมเอาผม
แบบนี้เราได้ win เยอะกว่าด้วย <chuckles>
<laughs> ฮ่าฮ่า
ไปแล้ว
ทะเลทราย รู้สึกแบบตื่นเต้นอะทะเลทรายอะ
ใช่
มันเป็นสีแบบ
อืม
วันนะสีอุ่นหรือเปล่า มันแบบ
อาร่วง อาเกิดมาแล้วก็ร่วง
ล่วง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  อย่าล่วง อย่าล่วง เตือนเตือนตัวเองอย่าล่วง
รอดแล้ว ขอให้ไม่ร่วงแล้วกันฮึบฮึบ
ผมไม่รู้คนดูที่เห็นคลิปนี้มันจะแหลกหรือเปล่า แต่ภาวนาอย่าให้แหลกอะ
อ้ออ้ออุ๊ยรอดนึกว่าตายเจอคนที่ชเจอใครบางคนด้วย
อ๋อ โอ้โห ตกว่ะ ข้ามไปเลย ไปไปแป๊บนึงขยับคีย์บอร์ดแป๊บนึง คีย์บอร์ดเคลื่อน
ตอนนี้เราเล่นบนโทรศัพท์เพราะว่าคอมเราแหลก
อ๋อเหรอ
ใช่
แต่คุณพิ้วมากเลยนะ นี่ขนาดเล่นในโทรศัพท์เลยเนี่ย
แน่นอน
เฮ้ย
เราเล่นแบบนี้บ่อยเมื่อก่อน
เพลงมันเปลี่ยนบรรยากาศวะ เพลงมันเปลี่ยนบรรยากาศ
ชนะแล้ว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 
ชนะแล้วเหรอ
ใช่เมื่อก่อนเราเล่นบนโทรศัพท์หลายปีมากไงเราเลยแบบแล้วเมื่อก่อนเพื่อนเราชอบเรียกเราว่าเซียน Obby
ก็คุณเล่น obby จริงๆ
แบบ
คุณ เอ้ยไม่ใช่ คุณเล่น obby เก่งจริงๆอะ
เพื่อนเราแบบเวเวลาที่เล่น Obby อยู่แล้วมันทำด่านไหนไม่ได้มันชอบบอกมันชอบเอาโทรศัพท์มาให้เราเล่น
โอ้โห เราจะไปกันแบบเงียบๆผมอยากรู้ว่าผมจะเงียบได้นานแค่ไหน
ปึ๊บปึ๊บ เกือบร่วง
อีกรอบ
ได้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อุ๊ยไม่น่าขึ้นเลยตาย ไป
ผมชนะว่ะทุกคน
เราชนะไปแล้วแต่ว่าเมื่อกี้จะชนะแล้วแต่ว่าขึ้นไอ้สีฟ้าๆแล้วก็ตาย
นี่ สส ผมผมเงียบแล้วผมชนะแสดงว่าถ้าเกิดเงียบแบบมันช่วยโฟกัสเกมไง
เราพูดไปเล่นไปแต่บางคำก็เงียบ
เออ ใช่ใช่
จู่ๆเราชอบเงียบแบบไม่รู้ตัว
ตกกว่า
อ้าว เรียบร้อย
แต่แบบนี้มันแบบรู้สึกมันดีนะ
เรียบน่า
มันแบบให้
ใช่ใช่
มุมมองอะ
มันให้มุมมองแบบ first person
ใครที่แบบแบบเป็นคนแบบกระโดดไม่สูงอะแนะนำเล่นแบบนี้จะทำให้แบบรู้สึกว่าตัวเองกระโดดสูงมากขึ้น
<chuckles>
ข้ามไปเลยจ้า โอ้โห
<chuckles> เกือบตาย อุ๊ย <chuckles> หวัดดีน้องเส้นชัยพี่ขอเข้าหน่อยนะจ๊ะ
<laughs> ตุ้ยตายอีกแล้วว่าผมขออยู่เฉยๆแป๊บหนึ่งแล้วกัน หรือควรจะไปดีกว่า
เหลือยี่สิบวิไม่น่าทันอยู่แล้ว
ฮะ
ยี่สิบวิไม่น่าทันอยู่แล้ว
ไม่ มันไม่น่าทันหรอกมันสิบแปดวิเอาคุณ กลับมาอีกแล้ว
เราไปเล่นๆเราไปเล่นๆเราจะอยู่ตรงนี้
อย่างน้อยผมก็ตานี้ผมก็ชนะรอบหนึ่งนะ
เราชนะสองรอบ ไอ้อันนี้ฟาร์ม
ไม่น่าทันวะ
win ดีนะ
เฮ้ย
โอ้โหมีคนเข้ามาสองร้อยสิบเก้า
เอ้ย
win
นี่ผมชนะ ขึ้นชื่อมานี่ผมกับคุณชนะ
Victory
นอกจากนั้นไม่มีใครชนะเลย
แน่นอน
<laughs>
<chuckles> เขาน่าจะวิ่งไม่ทัน
อาจจะเป็นเพราะว่าเราแบบเล่นพวกเราแบบสองคนแบบเล่น
อันนี้อะไรวิน
Shockwave มานานหรือเปล่า
เตียน ไปแล้ว อุ้ย <chuckles> เอือตาย มีกำแพงตาย
ไปไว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 รู้สึกรู้สึกไปไวมากตอนนี้
ใช่เวลามันวิ่งไปนานๆมันจะไปไว
หรือไม่เราก็แบบเล่นกันเพลินๆไปเราก็แบบคือจริงๆเวลาที่มันไปมันอาจจะนานก็ได้แต่ว่าเราเล่นกับแบบเพลินๆน่ะก็เลยแบบไปไว
ใช่
เออ
เออว่ะทำไมเราไม่อัดคลิปตอนเล่น Shockwave เราไปลง TikTok วะ
เออวะ
เดี๋ยวตอนนี้จบเดี๋ยวไปอัด
โอ้โหตายวะ
แต่ไม่พูดอะไรทั้งนั้น
ใกล้อ่ะมันคือมันใกล้เส้นชัยแล้วมันก็ตายอ่ะ
อุ้ย เป็นบ่อยนะเราอะ
ให้เครดิตด้วยนะถ้าเกิดคุณจะเอาไปลง TikTok อะให้เครดิตด้วยว่าถ่ายกับผม
ได้
เอามันดีดตัวออก เอามันดีด โอ้โหเมื่อกี้
อุ้ย รอดแล้ว รอดแล้วชนะแล้วหนึ่งรอบ
อื้อหือขนาดโดดข้ามยังไม่รอดอ่ะ โอ้โห
กลัวตาย
ข้ามไปเลย เงียบเงียบเราต้องเงียบนะ ไม่เงียบแล้ว
จัดไป เอ้าอะไรวะ
ผมขี้เกียจเงียบ
เอ
ไปไป๋ไปเอ้ย
เออเมื่อกี้เห็นวูเมื่อกี้กระโดดแล้วมันไม่ไปใช่ปะเราเห็นอยู่
โอ้โหเออ เห็นเหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้เราอยู่ข้างหลังเพราะเราเพิ่งชนะมา
น่าสงสาร อย่า
<chuckles>
อย่า โอ้โห เมื่อกี้อยากให้คุณเห็นมากเลย คือผมอะกระโดดจะกระโดดไปมันก็ไม่พ้นเลเซอร์
อ่ะ
แล้วสุดท้ายก็โดนเลเซอร์ปาดตายไป อื้อหือ เอา เอา เอาผิดด้านผิดด้าน
เอ้า
ไปแบบงงๆ
อุ๊ยจะชนะแล้ว ชนะแล้ว
อื้อหือโอ้โห
ชนะรอบที่สอง
ใกล้ขนาดนั้นมันยังตายอะ เลเซอร์อะ เลเซอร์แบบนี้ก็คือโหดมาก แนะนำเรา พูดไปแล้วก็ตายไป
<chuckles> งั้นก็อยากพูดเผื่อไม่ทัน พูดน้อยๆเผื่อรอด
อืม แต่ผมต้องพูดเยอะๆนะ เดี๋ยวคนดูเขาจะแบบรู้สึกว่าคลิปมันเงียบไป
อืม
เฮ้ย แล้วมันมากลางอะไรทะเลวะเนี่ย มันมาอยู่กลางทะเล
เล่นกลางทะเล
เออ
เล่นกลางทะเล โอ้โหร่วง
เมื่อก่อน เมื่อก่อนผมรู้สึกว่าผมเล่น Shockwave Racing เก่ง แต่ตอนเนี้ยพอมา พอมาอัดคลิปเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองกากมาก โอ้โห ยังตายอ่ะ อ่ะ
เบื่อตาย
ขอโย ขออนุญาตโยนเกม <laughs> คือมันไม่ไหวอะเนี่ย เนี่ย อันนี้ไม่ทันแน่นอนเนี่ย
อืมไม่น่าทันแล้ว
มันไม่น่าทันอะ มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอัด
สิบวิแล้วเก้าแล้ว
สักครู่
เออ เออ เดี๋ยวขอตัดคลิปเลยกัน
คลิปที่แบบตัดไอช่วงที่เล่นเก่งๆอะไรเงี้ย
อ่ะ มาแล้ว
โอ้โหบูมแมลง
มันดูแบบสีร้อนระอุมาก
ใช่
เป็นลาวา
อย่าตายเย่รอด
ผมเริ่มแบบเจ็บคอแล้วอะ
เราเจ็บคออยู่แล้วเพราะว่าเราไม่สบาย
หนึ่งเอาไม้ห่างๆมานะ
อืม
เดี๋ยวมันไอ้นี่ไป เดี๋ยวมันดังไป ผมเป็นคนพูด ค่อนข้างดังด้วย หรือเปล่า
อืม ก็ก็ดังอยู่
หรอ
แต่ไม่ได้ดังมาก ดังแบบดังปกติ
อ๋อโอเค ดังแบบดังปกติ ดังแบบออก้าแบบนี้ปะ
ใช่ <chuckles>
ออก้านั้น
มั้ง
อันนั้นโคตรดัง
อุ้ยเราเราเข้าเส้นชัยแล้วเราต้องวิ่งกลับ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเข้าเส้นชัยมันจะเข้าเส้นชัยเลเซอร์ ผมกำลังจะเข้าถึงเส้นชัยเรียบร้อย เข้าเส้นชัยเรียบร้อย
เราวนกลับมาแล้วแต่ยังไม่ถึง
โอ้โหจะตายเพราะเลเซอร์อะ
โอ้โห
เลเซอร์แบบด่านนี้โหดจริง
<chuckles> จริง
หรือว่าผมควรแบบรอให้เลเซอร์มันผ่านไปก่อนค่อยไปวะ
ก็ได้นะแต่แบบนั้นจะช้า
อาจจะช่วยได้นะ เออ ผมแบบสะดวกวิ่งข้ามไปเลย
พอดี เรากำลังวิ่งกลับไปเข้าเส้นชัย
โอ้โห วับมาตาย
อุ้ยจะเข้าเส้นชัยแล้ว อืม
เข้าแล้ว
เข้าเส้นชัย
คุณเซียนจริงวะคุณเซียนจริงวะ
ชนะแล้วโว้ <chuckles>
respect respect เลย
Thank you โอ้
ก็ มันเอ้ยภาษาไทยมันขึ้นว่าเป็นแบบบึงว่ะก็เนี่ยบึงจริงอะ แต่ต้นไม้เยอะเกินไปนะ
ก็จริง ของเราเป็นภาษาอังกฤษเพราะเราชอบอ่านอังกฤษมากกว่า
ผมแบบผมชอบอ่านเอ้ยไม่ใช่ผมแบบ จริงๆผม พูดว่าอังกฤษได้แล้วก็แปลอังแปลอังกฤษได้แต่ว่าผมขี้เกียจอะเข้าใจปะมันขี้เกียจอะ
ไม่เชื่อครับโม
เออ
แล้วนี่มาจากไหนวะเนี่ย
<chuckles> ไม่รู้มันเข้ามาป่วนอะ
เข้ามาป่วนเข้ามาป่วนชัดๆเลยคนอัดคลิปอยู่เข้ามาป่วนชัดๆเลย
ใช่ใช่
เอาคิดคิดซะว่าเป็นแขกรับเชิญเป็นแขกผู้มีเกียรติ
<chuckles>
คิดซะว่า
ไม่มีเกียรติ
ไม่ต้องโอเคไม่ต้องให้เกียรติ <laughs> เป็น
<chuckles>
คิดซะว่าเป็นเขียดผู้มีแขกแขกผู้มีเกียรติ
ฮะ เอ๋พูดอะไรวะฟังไม่รู้เรื่อง
เขียดผู้มีแขกคิดซะว่าเป็นเขียดผู้มีแขกแขกผู้มีเกียรติ
โอเค
เออเสียงดนตรีมันเริ่มแบบ มันเริ่มดังขึ้นว่ะ
ชนะแล้ว ชนะแล้วรอบหนึ่ง
ไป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  เปิดประตูเออ
ติดเมื่อกี้วิ่งไปแล้วติด
ไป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 ต้องไปที่เรียบร้อยผมชนะ
เย่ ตอนนี้เรากำลังวิ่งเข้าเส้นชัย มีคนเข้ามาสองคน
โอ้โห
ก็คือต้นน้ำกับออก้า
หมูฮ่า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 
เนี่ยไม่
หมูฮ่า
มา
คนคือโง่โมโหคือบ้าลิงคือกอริลลาหมูฮ่า
เป็น
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าไม่เชื่อครับโม
เฮ้ยเฮ้ยขอเสียงคนดังหน่อยเร็ว
ว้า
ไม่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 เสียงคนดังอีกคนอีกอีกคนไม่ใช่คุณ
อุ๊ยอุ๊ย
NEWTON เลโกไงอย่างเนี่ย
ออก้า
ขอต้นน้ำขอขอเสียงให้กับต้นน้ำคนดังหน่อยเร็ว
หมูฮ่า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 
ต้องตาย
ว้าว สุดยอดไปเลยต้นน้ำออก
ว้าวพ่อตา
แล้วก็เข้ามาใหม่
อ่า
อ่ะ
แล้วก้าก็ออก แล้วก้าก็เข้ามาใหม่
ว้าว
ผมตั้งฉายาให้ต้นน้ำเลย
ว้าวว้าวว้าว
ฉายาของคุณต้นน้ำนั่นก็คือ สุดหล่อแห่งบ่อท่อน้ำมัน
พ่อตาย
เอ้ยอันนั้นมันมีแล้ว สุดหล่อแห่งบ่อสุด
เออ มันมีแล้ว
เอาเป็นสุดหล่อแห่งบ่อท่อน้ำสุดหล่อสุดหล่อแห่งบ่อท่อน้ำเสีย
หล่อบ่อขี้
สุดบ่อ
ส่วนส่วนนิวส่วน NEWTON เหรอส่วนนิวตันเหรอ
สุดหล่อ สุดหล่อ
สุดหล่อบ่อขี้ขี้
<laughs> สุดหล่อ
หมายถึงว่าเออผู้หวิดผู้หวิดไม่ใช่ไม่ไม่ผู้หวิดผู้หวิดตัวตัวเงินตัวทองตัวเงินตัวทอง
เออเออเออตั้งฉายโอ้โหแรงเกินไป
โอ้โฮ ฉายา
คุณยังว่ากันเลยว่า
ฉายาสุดแรง
ฉายาดีดี
บ่อขี้ได้อะคุณยังว่ากันเลยว่าบ่อขี้ได้
ฉายา
อันนั้นเราพูด
ตะกั่วจมบ่อขี้
สุด ไม่ฉายาของฉายาของคุณต้นน้ำก็คือ สุดหล่อแห่งบ่อท่อน้ำเสีย เพราะว่าน้ำมันมันมีไปแล้ว
ใครแม่งใครแม่งดูอะไรอยู่วะเนี่ยแม่งเสียงดังจังวะ
อุ๊ย หมดเวลาแล้ว ไม่รู้ <chuckles> จริง ขยันเข้าออก เข้าออก
จากเมื่อกี้นะครับทุกคน <laughs> มันขยันเข้ามาจังเลยสองคนนี้
มันขยันเข้าออกเข้าออก
ถือสื่อซะว่าเป็นแบบการ featuring ข้าม multiverse แบบอัดคลิปอีกช่องหนึ่งแล้วอยู่ๆมาอีกช่องหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย
อุ๊ย มีคนเข้าเส้นชัยแล้วเหรอ?
โห
เอา winning ดีกว่า
เอาชนะนี่เอาชนะแบบรัวๆนี่ map นี้ map คลาสสิกของ Shockwave Racing เลย
อืม ใช่
คุณพูดเบามากเลยมิลลี่ ตอนนี้รู้สึกพูดเบามากเลย
มันปวดคอ
ฮะปวดปวดคอเกี่ยวอะไรกับพูดพูดเบา
ไม่ คือถ้าพูดดังมันจะปวดคอ เพราะไม่สบายอยู่
อ๋อ ไม่แปลกดีว่ะ พูดนางปวดคอ
ก็ใช่ไง คิดว่า คิดว่าถ้าพูดดังมันจะไม่ปวดคอเหรอ? อะ ลอง อ่า ถ้า ถ้าแบบพูดดัง ๆ เอ่อ สมมุติเวลาตะโกนนี่ปวดคอไหม?
คุณหมายถึงเจ็บคอหรือเปล่า เจ็บคออะ
ก็ใช่ ก็พูดผิด ช่วงนี้เราว่าเราต้องหยุดพูดอังกฤษแล้ว
อย่าบอกนะมันมีใครเข้ามาเมื่อกี้เสียงอะไรอะเสียงอะไรเกิดขึ้น
เริ่มพูดไทยมั่ว ออก้าเข้ามา เราเปิดเราเปิด
โอ้โห
เราเปิดดิสบนคอมอยู่ เอ๊ย มันออกไปแล้ว
<laughs> โอ้โหโรเบิร์ตเอ้ยคลิปนี้แม่ง featuring หมดเลยปะเนี่ย ต้องให้แบบเครดิต featuring หมดเลยปะเนี่ย เป็นคลิปที่แบบ featuring เยอะที่สุดแล้วเนี่ย แม่งขยันเข้ามาจริงๆ
ขยันเข้าออก
ขยันเข้าออก ขยันออกเข้า
เอ๊ะ
ก็เหมือนกันปะ
อืม
เข้าออกกับออกเข้ามันก็คล้ายๆกัน
ใช่ ก็คล้าย ๆ กัน <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะใกล้ถึงชัยชนะแล้ว เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังจะใกล้ถึงชัยชนะเรียบร้อยชนะ
สู้ๆสุดยอดเลยฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออตอนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บออก้าเข้ามา
อีกแล้ว
ใช่
ไอ้ต้นน้ำคามุย
<laughs>
<laughs>
เข้ามาด้วย
เข้ามาด้วยอาจารย์จะพูดอะไรไหมคลิปเนี้ยคุณคุณเชื่อไหมคุณออก้าเป็นคลิปที่
โอ้โห
featuring เยอะที่สุดแล้ว featuring โรเบิร์ต featuring ออก้า featuring ต้นน้ำ featuring มิลลี่
โรเบิร์ตมาตอนไหน โรเบิร์ตมาตอนไหนอะ
ฮะก็เมื่อกี้แกบอกมามิลลี่
เราบอกออก้า
อ๋อ เอ้าใน
ฟังผิด
อ๋อช่างมัน
ออก้ากับโรเบิร์ตชื่อคล้ายกันตรงไหนวะเนี่ย
ถือว่าเราถือว่าเราถือว่าเราแบบแบบพูดชื่อโรเบิร์ตไปแล้วอ่ะให้ให้เครดิตให้เครดิตเขาด้วย
เอ๋
โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่ง
หรอ
กลับมาอีกแล้วโอเคจากเมื่อกี้ก็คือผมจากเมื่อกี้คือเมื่อกี้ผมไม่ได้อัดนะคือผมเนี่ยเอ้ยจากเมื่อกี้คือผมเนี่ยชนะคนเดียวของเซิร์ฟเมื่อเอ้ยชนะคนเดียวของด่านเมื่อกี้เออนั่นแหละแต่ไม่ได้อัดเมื่อกี้
เพราะว่า เพราะว่าเมื่อกี้จู่ๆก็หมดความเซียนแบบไร้สาเหตุ
เออมิลลี่คุณเริ่มพูดเบาขึ้นนะเนี่ย
หรอ
อยากรู้จริงทุกคนผมขอถามอะไรหน่อยนะคลิปเนี้ยคือคลิปนี้มันแบบเสียงคุณได้ยินเสียงทุกคนน่ะที่ดูคลิปนี้อยู่อ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดคุณได้แบบได้ยินเสียงแบบพวกถ้าเกิดแบบเอ้ยถ้าถ้าหูพูดตะกุตะกะคือถ้าเกิดทุกคนน่ะได้ยินเสียงพวกแบบคีย์บอร์ดหรือเสียงเมาส์อ่ะถ้าเกิดมันดังๆแบบแล้วมันถ้าเกิดรำคาญอ่ะบอกนะจะได้แก้ได้จะได้แก้ไขให้
อืม เอ่อต้นน้ำเข้ามา
อีกแล้วเหรอ
โอเคเราชนะละความเซียนเรากลับมาแล้วเย่
ออก้า ไอออก้าอยู่ไหม
ออก้าไปกินส้มตำ
โอเคปิดไมค์อยู่เมื่อกี้มันบอกว่าปิดไมค์แล้วไปกินส้มตำ
ออก้าปิดไมค์กินส้มตำ
ถามจริง
เจอ
ใช่
ฮัลโหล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 
จริง
ถามจริงก็ตอบจริง
ได้ยินนะได้ยินนะได้ยินนะ
ซื้อส้มตำหมายความว่าไงวะ
ๆแล้ว
ก็
ฮะ
ตอนนี้
ไปกินส้ม
อะไร
ก็ไปกินส้มตำก็หมายความว่าไปกินส้มตำไง
เอ้ยเอ้ย ตอนเนี้ยตอนคลิปเนี้ยทุกคนคลิปคลิปเนี้ยรู้สึกเหมือนแบบคลิปรวมญาติอะมากันหมดอะ
อะไร เออ
เออแม่งรวมญาติของจริงเว้ยรวมญาติแล้วแม่ง
ได้ยิน ได้ยินเสียงคนดูติ๊กต็
ยาวประมาณชั่วโมงนึงอะ
อ๋ออ๋ออ๋อทุกคนทุกคนรู้แล้วรู้แล้วมันคือว่านะ
อกมาก
ว่า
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 เดี๋ยวฮะเดี๋ยวให้ไอเดี๋ยวให้ฉันกับไอต้นน้ำแล้วก็เมลลี่กับ
อะไรอีกละ
ไอกับ
อะไร
ใครวะกับไอ้ผีบ้า
แก ไปถ่ายเสร็จก่อนพอถ่ายเสร็จแล้วเลยก็ค่อยฟิตกันทีเดียว
อ่า
เดี๋ยวแล้วคุณพูดเรื่องหลังฉากทั้งที่ผมอัดอยู่เนี่ยนะ
<chuckles>
เอ้า
นะ What the fuck <laughs>
ปิดตัดเสียงมันดิ
งั้นก็ต้อง งั้นก็ต้องลบอันนั้นดิ
ตัดเสียงดิตัดเสียง อุ๊ยเรามีสี่สิบหกบินแล้ว
ตอนนี้มิลลี่กับผมก็ชนะอีกเช่นเคย ทำไมมิลลี่คุณกับผมทำไมชอบชนะบ่อยจัง หรือว่าพวกเราคือเซียนแห่ง
เพราะเราเก่ง
Shockwave Racing
เพราะเราเก่ง
อ๋อ คุณรู้ไหมเนี่ยว่าคุณคือแบบคนคุณคุณคือ คุณคือคนที่แบบมาถ่ายคลิปกับผม คือ คือตอนเนี้ย ทุกคนน่ะที่มาถ่ายคลิปกับผมเนี่ย คุณเป็นคนแรกที่เป็นผู้หญิงไงนะ
จริงเหรอ
จริง
โอ้ดีใจจุง
ดีใจจุงคุณเป็นตัวแทนของผู้หญิงทุกคน
<chuckles> ผู้หญิง อืม
แล้วก็มาอัดคลิปในช่อง Little Let Go <laughs>
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเข้าเส้นชัยรอบนี้เสร็จไปเอาของให้แม่ก่อน
ก็เมื่อกี้ ตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวเพราะว่ามิลลี่ไปทำธุระส่วนตัวนิดนึง ช่องผมนี่แบบโคตรเลียวนะทุกคน ทุกคนว่าปะช่องช่องผมเลียวมาก เลียวแบบให้เห็นเลยว่าเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์เบื้องหลังเป็นไง แล้วก็ตายอีกแล้วเนี่ย ตายเพราะเลเซอร์ตลอดเลยนะเนี่ย ลองเงียบๆอืม อ่า โอ้โห ตกกว่าทุกคน เดี๋ยวนะ คุณมิลลี่คุณก็ยังอยู่เฉยๆ นี่ โอ้โห แสง แสงจ้ามาก นี่ คุณมิลลี่เขาก็ยังอยู่เฉยๆ เพราะว่าเขาไปทำธุระส่วนตัว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งที่หมายถึงแบบครึ่งชั่วโมงหรือเปล่า อุ้ยตายอีกแล้ว ตายบ่อยจริงๆ แบบนี้ ข้ามไปเลยได้ไหมนะ มันข้ามไม่ได้ โอ้โห เลเซอร์อีกแล้ว นี่หมุนหน้าตลบหลัง หมุน หมุนหน้าตลบหลัง นี่ จะทำเพื่ออะไร ตกว่ะ เฮ้ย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  เนี่ยเดี๋ยวเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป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  หืม ไปแก อ่ะ ยากจริงทุกคน ยากจริง อ่ะ ก็ ก็ กราบลาชาวจรัญชาว Roblox ชาว อาร์ วี หรือชาวอะไรก็ได้ที่ เล่น Roblox ก็จบกันไปแล้วกับ map Shockwave Racing